ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ศาสนาแห่งความงมงาย นะไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ ไสยศาสตร์เนี่ยเป็นไสยศาสตร์ไสยศาสตร์เป็นหมายถึงว่าหลับไง พุทธศาสตร์หมายถึงตื่นไง ตอนนี้มันสอนให้กันหลับทั้งหมดแล้วนะหลับก็คือความงมงายนั่นเอง ฮะ สอนให้โอ้โหไปเชื่อสิ่งอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้มันไหว้แม้กระทั่งต้นไม้ ไหว้อะไรก็ไม่รู้นะ ไหนล่ะมงคล38นะ
หลักๆนี่ในความเขาก็สิแบบว่าเทวดาพรหมอหย่างเนี้ยค่ะ
ฮะ
ที่ไหว้ที่ เขาไหว้แล้วเขาเชื่อกันนะคะหลวงตาในลักษณะขอพรอัน พวกเทวดาพวก
มึง กูถามหน่อยใน31ภพเนี่ยพรหมมีกิเลสไหม
มีอยู่
นะ เต็มหัวใจเลย โลภโกรธหลงยังเต็มอยู่ละกิเลสยังไม่ได้สักตัวแล้วมึงจะไปขอพรอย่างมันได้ไงอ่ะมันจะให้มึงเหรอ ฮะเทวดาก็เหมือนกัน
ถ้ามีกิเลส เป็นพรหมได้
โอ้ย มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นพระอริยเจ้าเท่านั้นที่ละกิอารมณ์พวกกิเลสนี้ได้โลภโกรธหลง ใน31ภพเนี่ยไม่มีทางยังเต็มอยู่มันยังทุกข์อยู่อ่ะ
เราแน่นอยู่อย่างนั้นเลยนะ
ใช่
พรหมนี่ก็ยังทุกข์อยู่
พรหมเนี่ยมันแค่จะอารมณ์ฌานข่มไว้ไปเกิดเป็นพรหมอ่ะ แล้วมันจะไปช่วยอะไรอ่ะเอากูถามหน่อยมันจะไปช่วยใครได้มันเป็นกรรมอ่ะเอา ฮะ
บางทีขอพรได้ขอพรไปแล้วมันได้
กูถามหน่อยว่ามึงไปขอพรได้เนี่ยมึงจะไปเชื่อเรื่องกรรมได้ยังไง
ค่ะ
ฮะ วกกลับมาที่ต้นเลยต้นเรื่องเลย ฮะ ในเมื่อใครดลบันดาลให้มึงได้เนี่ยมึงก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
เราต้องรอขออย่างเดียว
มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย นะ
แล้วที่เขาได้นี่คือมันก็เป็นการ
ได้เนี่ยค่ะ ขายของเก่า
ของเก่าของมันเนี่ยไม่มีทางหรอก
แต่มันประจวบเหมาะพอดี
ช่างมันเถอะงั้นมันก็ขอได้ทุกคนสิเอาสิมันไปขอกันไม่รู้กี่ล้านกี่แสนคน
ก็มีทั้งที่สมหวังและผิดหวัง
โอ้ยเหมือนกับหลวงพ่อปากแดงเนี่ยมึงไปขอสิงั้นมึงไม่ต้องทำอะไรเลยไปขอจากหลวงพ่อปากแดงไป ฮะ แหม รางวัลที่หนึ่งมันก็มีถูกคนไม่กี่คนหรอก ใช่ไหมแล้วมันไปขอกันกี่ล้านคนล่ะ
มันเป็นวาระ
ไม่ขอก็ถูกคนที่ไม่ไปอ่ะ นะจำไว้มันไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมเลยนั่นแหละคือมันไม่เข้าถึงศาสนา มันก็เลยไปร้องขอวิงวอนขอศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้เทวดาเฝ้าเทวดาบ้าบอเขาแตกแล้วจะไปหาเฝ้าอยู่ไง ฮะเขาไม่มีการมีงานยังไง
แล้วเทวดาเนี่ยเขาอยู่กัน
ไม่รู้ ใครจะไปตามรู้ตามเห็นมัน มันก็อยู่กันแบบพวกเรานี่แหละ นะ
แล้วเขาอยู่ตามต้นไม้ตามอะไร
มันจะไปอยู่ทำไมต้นไม้แหม่งาไปอยู่ตามต้นไม้มันจะมีชั้นสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ยังไง
หนูก็เคยได้ยินว่าเทวดาอยู่
ฮะ
กอหญ้าเนี่ยเอาเทวดาอีหยังสิไปอยู่นำกอหญ้า
ก็มิ กูว่ามิจะกบก็เขียดเฉลยชุ่มไป
เทวดาสัตว์
อ้าวอะไรที่มัน
กอหญ้า
ฮะ
แค่สิบ่ถูกก็ตอนเป็นคน
มันไปเอาอะไรไปคิดเอา เทวดาอะไรจะไปอยู่ต้นไม้ออกฮะ
ประจำ
รุกขเทวดา
โอ้ยเขาก็ต้องมีชั้นของเขา ฮะ เข้าใจไหม
แสดงว่าสัญญาล้วน
ฮะ เทวดาเขาสบายเขาก็มีชั้นของเขาจากบุญกุศลที่เขาทำ ฮะ มึงก็ดูเหมือนกับมนุษย์นี่แหละฮะ เทวดาถ้ามันมีกิเลสอยู่มีโลภโกรธหลงอยู่มันก็ย่อมทุกข์เข้าใจไหม มันยังไม่พ้นทุกข์เข้าใจไหมล่ะความหมายของกูอ่ะ มันจะไปช่วยอะไรได้แล้วมันต้องเป็นเรื่องของกรรมอ่ะไม่มีใครช่วยใครได้หรอก
ถ้าเขาจะหมดบุญเขาก็ยังมีเครื่องเศร้าหมอง
โอ้ยเขาอยากเป็นมนุษย์จะตายไป
แต่เราอยากไปเป็นเทวดา